สุดยอดนาฬิกาบางอันดับสามของเซียนClockครับราคาเริ่มต้นที่สี่สิบล้านบาทครับโอ้โหสวัสดีเซียนClock ครับผมวันนี้เราคิดคอนเทนต์กันมาอย่างเข้มข้นมากเนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้ทำการประชุมกันแล้วก็จะมีคอนเทนต์ประเภทนาฬิกาอะไรที่ยังไม่มีใครทำมาก่อนเราก็ไล่หากันไปหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์นั้นนี่สรุปว่าเราได้หนึ่งอันที่น่าสนใจมากๆนั่นคือเรื่องของเทคโนโลยีของการผลิตสร้างนาฬิกาผมตั้งคำถามว่าวันนี้คุณคิดว่านาฬิกาเนี่ยจะพัฒนาไปได้ถึงไหน
อืม ครบครับ ใช่ อืม อืม
การแข่งขันแม่งสูงมาก
ใช่
แล้วก็บริษัทนาฬิกาที่เป็นระดับโลกอะเบอร์ใหญ่ๆเบอร์เริ่มต้นเนี่ยเขาพัฒนามาเป็นร้อยร้อยร้อยปีแล้วอะเราก็คิดเอ๊ะมันจะพัฒนาไปถึงขั้นไหนมันจะแข่งกันเรื่องอะไรกลไกเราก็พูดไปแล้วทุกวันนี้เหลืออะไรไม่ทำอีกแม้กระทั่งเพชรแม้กระทั่งทองแม้กระทั่งผ้าต่างๆที่แปลกๆก็เอามาทำนาฬิกาหมดแล้ว
อืม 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 ถึงขนาดต้องผลิตให้น้อยเพื่อเพื่อให้ดูมีมูลค่า
ใช่ มันไปทั่วหมดแล้วครับเรื่องของเทคโนโลยีนาฬิกาเหลือแค่ตัวโฮโลแกรมที่กำลังจะอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตซึ่งก็เป็นเทคโนโลยีขั้นสูงมากๆในอนาคตก็ยังไม่มีมีแต่ภาพ
อืม อืม
ซี จี แบบ
อืม
จำลองขึ้นมานึกออกไหมเหมือนแบบโทนี่สตาร์กอะ
ในหนังมันในหนังนะ อืม
ปึ้งขึ้นมาเป็นนู่นนี่นั่นก็ยังไม่มีการใช้งานแบบจริงจังแล้วก็ยังไม่มีการใช้ด้วยเพราะฉะนั้นเราก็เลยมานั่งดูว่าเฮ้ยอะไรที่เขายังแข่งขันยังมาขิงกันในวงการนาฬิกาอีกนอกจากเรื่องกลไก movement เรื่องนอกจาก material นอกจากการเก็บพลังงานเอ่ยประวัติเอ่ยเรื่องอะไรที่จะขิงกันได้อยู่ในณปัจจุบันที่ยังไม่มีใครทำมาก่อนวันนี้ครับเซียนClockจะนำเสนอฮะสุดยอดนาฬิกาที่บางที่สุดในโลกเออเมื่อวานนี้ผมทักข้อความไปหาตองว่าตองมึงว่า movement นาฬิกาของแบบนาฬิกา auto นะ
อืมอืม
นาฬิกาไขลานหรือ auto ที่ต้องมีกลไกซับซ้อนเป็นร้อยๆชิ้นน่ะ
อืม อืม
ตองคิดว่านาฬิกาเนี่ยบางบางที่สุดอะรวมตัวเรือนรวมกระจกอะกี่มิลวะ
อืม อืมผมบอกไปเจ็ด
เจ็ดมิลตองบอกนี่คือคนที่แบบได้สัมผัสนาฬิกามาเยอะนะประมาณสัก
เจ็ดมิล อืม
หกเจ็ด มิลตองบอกน่าจะประมาณ หกเจ็ด มิลทีนี้ผมอะไปรวบรวมข้อมูลมาแล้วสุดยอดนาฬิกาที่บางที่สุดในโลกฮะวันนี้เรามาพูดสามอันดับ
สามอันดับ
ผมให้ทายเลยอะระหว่างดูอยู่เนี่ย
อืม
ในความคิดคุณตอนนี้คิดว่าบางที่สุดกี่
พิมพ์คอมเมนต์มาก่อนพิมพ์คอมเมนต์มาก่อน
เออ
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งมิล
เฮ้ยอันนั้นอันนั้นมันกระดาษหรือเปล่า
โอ้ยนั่นไม่ใช่ อืม
เราต้องพูดถึงความจริงที่มีตัวเรือนวัสดุกระจกและ movement ทั้งหมด
อ่ะเพราะว่ายิ่งบางยิ่งเสียวไง
ไม่ใช่อันนั้นถุงยางหรือเปล่า สามแบรนด์ที่บางที่สุดนะผมจะเริ่มจากอันดับสามก่อนอันดับสามที่ผมไป search ข้อมูลมาครับอันนี้ต้องบอกว่าคุณลองเอาบัตรเครดิตมา
อ่า
บัตรประชาชนก็ได้ซ้อนกันสองใบนั่นคืออันดับสามฮะสุดยอดนาฬิกาบางอันดับสามของเซียนClockครับนี่คือยี่ห้อ Piaget ต้นกำเนิดจากสวิตยี่ห้อ Piaget เนี่ยพัฒนาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด ในตัวเรือนรุ่นที่เป็นชื่อรุ่นว่า Piaget Altiplano Ultimate Concept นี่คือระยะจริงครับความหนาของตัวเรือนโหดมาก
โคตรบาง
เขาเคลมมาว่า ณปีนั้นนะนี่คือนาฬิกาที่บางที่สุดในโลกครับขนาดรวมตัวเรือนและกระจกและ movement ทั้งหมดสองมิลลิเมตรฮะ
สองมิลน่ะเนี่ยอยู่บนข้อมือเราอ่ะ
สองมิลลิเมตรครับเดือดมากอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นรุ่นให้ดูนะทั้งหมดนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวนวัตกรรมที่พัฒนามาตั้งแต่ปี
อืม
หนึ่งเก้าห้าเจ็ด รุ่นแรกที่ออกมาเนี่ยใช้เครื่อง เก้าศูนย์ศูนย์ พี ตอนนั้นเป็นปี สองพันสิบสี่ เริ่มต้นที่ขนาดตัวเรือน สามจุดหกห้า ก่อนแล้วพัฒนามาเรื่อยๆครับพัฒนามาเรื่อยๆจนมาถึงรุ่นปัจจุบันเหลือสองมิลละขิงเรื่องความบางมากๆ
อืม
Piaget นะครับเป็นแบรนด์ต้นกำเนิดนาฬิกาและจิวเวลรี่จากสวิตเซอร์แลนด์เจ้าแบรนด์นี้มีขายในบ้านเราด้วยมีช็อปในบ้านเราที่
อ่ามีช็อปในบ้าน เรา
King Power รางน้ำจะมีแค่ยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวที่สามารถเข้าไปหาเดินดูได้ในประเทศไทย
รุ่นนี้เปิดตัวที่นิวยอร์กปะให้ลูกค้าที่อยากได้สีอะไรเข้าไปแบบเหมือนไป custom อ่าไป custom
custom ได้เลยเป็นพันๆรูปแบบ
อ่า
เพราะว่าเขามีทั้ง material ตัวเรือนและมีทั้งจิวเวลรี่ให้เป็นลูกเล่นทีนี้กว่าจะมาเป็นสองมิลเนี่ยเขาจะต้องยกเลิกชิ้นส่วนบางประเภทออกแกนต่างๆฝาหลังต่างๆอะไรยกเลิกออกหมดครับแล้วหลอมเป็นเบ้าเดียวกันเพราะฉะนั้นรุ่นพวกนี้จะไม่ได้มีฝาหลังที่เปิดกลไกออกมาได้จะเป็นฝาหลังที่พร้อมแกนเพื่อใส่
อืม
movement ลงไปใส่เฟืองใส่อะไรลงไปตอนแรกเลยเนี่ยตัวกระจกนะครับเอาความหนาออกถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากรุ่นปกติปกติแล้วกระจก sapphire crystal จะหนาหนึ่งมิลตอนนี้เหลือ
อืม
ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตรสำหรับรุ่นนี้
นี่นะครับเอาเทียบนะปกติกระจกจะหนาหนึ่งมิลแต่อันนี้หายไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกระดาษนะพี่
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บางมาก
ศูนย์จุดสอง มิลอ่ะ
บางมากชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยหลอมรวมเป็นชิ้นเดียวกันเพื่อเป็นเบ้ารับในขณะที่ยังใช้งานได้แบบปกติบางคนอาจจะตั้งคำถามว่าเฮ้ยโอ้โหบางขนาดนี้แล้วเก็บพลังงานได้นานไหมสี่สิบชั่วโมงนะเหนือกว่านาฬิกา automatic บางรุ่นที่ไม่ใช่รุ่นบางด้วยซ้ำโหดมากตัวเรือนและวัสดุนะครับรุ่นนี้เนี่ยพิเศษหน่อยใช้ตัวโคบอลต์ผสมกับอะไรนะ
อลอยป่ะฝาหลัง
อลอยถือว่าในเทคโนโลยีระดับนี้กับชื่อชั้นของแบรนด์นะ Piaget ไม่ธรรมดานะครับมีใครมีโอกาสได้สัมผัสเรือนจริงหรือเดินไปดูในช็อปนะครับนี่คือสถาปัตยกรรมที่ยิ่งบางยิ่งน่าหลงใหลยิ่งบางยิ่งซับซ้อนยิ่งบางยิ่งผลิตยากและก็ยิ่งบางยิ่งแพง
แล้วจะมีคำถามหนึ่งถ้านาฬิกาบางขนาดเนี้ยสายแม่งจะรับนาฬิกาอย่างนี้ได้ยังไงรุ่นนี้มันจะมีสายเป็นสายหนังจระเข้ครับกับสายนาโต้สายผ้า
ใช่
แต่ว่าทีเด็ดมันคือตอนเขาเย็บติดกันทั้งสายนาโต้ทั้งสายหนังจระเข้เนี่ยตอนเย็บติดมันจะเป็นหนังลูกวัวเพราะว่าถ้านาฬิกาบางขนาดนี้บางคนอาจจะคิดว่าสายอาจจะเป็นไทเทเนียมอาจจะเป็นสแตนเลสใช่ไหมแต่ว่าเขาจะเอาพวกเส้นใยคาร์บอน Kevlar สอดเข้าไปข้างในเพื่ออืมเพิ่มเพิ่มความแข็งแกร่งใครชอบแบบนาโต้ก็ได้ใครชอบแบบสายจระเข้ก็ได้
มาเพิ่มความแข็งแกร่งอีก รุ่นที่สองครับที่เอาชนะการบางที่สุดของ Piaget ได้นั่นก็คือ
Bvlgari Octo Finissimo Ultra
ชื่อรุ่นเท่ม
ชื่อรุ่นว่าเท่แล้ว เดี๋ยวขึ้นรูปไปดู
พออ่านที่แรกผมรู้สึกว่า เฮ้ย นี่มันนาฬิกาอะไรวะ Octo Finissimo Ultra นะครับ
อืม อืม
เป็นนาฬิกาที่ต้องบอกว่ามองรูปแรกแล้วรู้สึกถึงความล้ำสมัย
ใช่
และยังมีความคลาสสิก
ใช่
มากๆนะครับ บนหน้าปัดตัวเรือนทั้งหมดเนี่ยแม่งมีเป็นเหมือน คิว อาร์ code ด้วย
อ่าอ่าเอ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 าไว้สแกน
เอา คิวอาร์ code มาแกเออ ตัวเรือนเนี้ย
อืม
กำเนิดมายังไงผลิตมายังไงเป็นเหมือนแบบเป็น
อืม
story ของแต่ละเรือนแบบแยกแยกแยกกันอะ
เหมือนเหมือนเป็นชิปฝังไว้ในนาฬิกาว่าประวัติข้อมูลนาฬิกาเรือนเนี้ยอ่าซื้อยังไงของใครอะไรแบบไหนมีบอกหมดเลย
เออโคตร เรือนนี้ขิงมาเหลือ หนึ่งจุดแปดฮะ
หนึ่งแปด แต่เราเรา
บางลงมาอีก
เราต้องหาแล้วมาปาดมันออกมาอีก ศูนย์จุดสอง ก็คือเหมือนเอา Piaget ตัวเมื่อกี้แล้วเอากระจกออก
ไปกันใหญ่แล้ว หนึ่งจุดแปด มิลลิเมตรทุกคน มันจะปลิวไหม
ประมาณเหรียญสิบบาท
มันประมาณไม่เกินเหรียญสิบประมาณนี้เลยฮะ
อืม
ประมาณเหรียญสิบนะฮะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะ มีปริมาณชิ้นส่วนถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ชิ้น
เยอะกว่าเมื่อกี้สามชิ้น
เยอะกว่าเมื่อกี้อีก แต่บางลงอีกนะโอเคอ่ะวัสดุยังไงตองสำหรับเรือนนี้
บางลง ฝาหลังจะเป็นทังสแตนคาร์ไบด์แข็งกว่าโลหะทั่วไปครับ
ธาตุทังสเตนเนี่ยเป็นธาตุที่ใช้ในอุตสาหกรรมขนาดใหญ่
อืม
ซึ่งธาตุทังสเตนเนี่ยเขาเรียกว่าแข็งแกร่งอันดับต้นๆของโลกเหมือนกันนะครับ
ใช่
เป็นโลหะที่แกร่งอันดับต้นๆ พอตัวนี้บางกว่าเนี่ยแต่แก้ปมเรื่องความแข็งแกร่งมาให้เลยเมื่อกี้มันคือตัวโคบอลต์ผสมกับอลลอย
อืม
ตัวเนี้ยเมื่อมันบางเมื่อกี้ขนาดเป็นเราเรายังตั้งคำถามเลยว่าบางแล้วมันจะแข็งเหรอวะ
อืม
แล้วมันจะแกร่งเหรอวะ
อืม
นี่คือ sizing สี่สิบมิลลิเมตรที่แก้ปัญหาเรื่องความแข็งแกร่งโดยการใช้แถบด้านหลังเป็นทังสเตนและตัวเรือนทั้งหมดเป็นไทเทเนียมเกรดห้าเบาขึ้น
ใช่
แกร่งขึ้นแก้ปัญหามาให้จบเลยโหดจริงในขณะที่วัสดุมีจำนวนมากขึ้นแต่ตัวเรือนกลับบางลงและแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นครับนี่โหดมากๆ สี่แสนสี่หมื่น ดอลลาร์หรือราวๆสิบห้าล้านบาท
อืม อืม
อ่านี่คืออันดับสองของเรา หนึ่งจุดแปด มิลลิเมตรแบรนด์ที่เป็นเบอร์หนึ่งของโลกก็เห็นสิ่งนี้แล้วอดรนทนไม่ไหวกูต้องการเป็นเบอร์หนึ่งทางด้านนี้ด้วยนั่นก็คือ
ก็เลย เอาสักหน่อยเว้ย
Richard Mille ครับมาความบางเป็นอันดับหนึ่งของโลกด้วยขนาดความบางที่
อื้อหือ
หนึ่งจุดเจ็ดห้า มิลลิเมตร
ตัดเลยเมื่อกี้อีก ศูนย์จุดศูนย์ห้า
บางลงไปอีกนะครับกับชื่อรุ่นที่เป็น อาร์ เอ็ม ยู พี ศูนย์หนึ่ง นะฮะ Ferrari ตัวนี้หนาเพียง หนึ่งจุดเจ็ดห้า มิล
อือหือ
นะครับเริ่มต้นมาก่อนเลยถ้าเป็น Richard Mille ทุกคนทราบอยู่แล้วว่าราคาไม่เคยปกติเจ้ารุ่นนี้พอเป็นเทคโนโลยีความบางที่เป็นนามสกุลของ อาร์ เอ็ม ยู พี ศูนย์หนึ่ง Ferrari เนี่ยมันก็ยิ่งโหดเข้าไปอีกราคาเริ่มต้นที่
อืม
สี่สิบ ล้านบาทครับโอ้โห ไม่ธรรมดาอ่ะโอเคเจ้า อาร์ เอ็ม ยู พี ศูนย์หนึ่ง Ferrari เนี่ยเป็นรุ่น Limited Edition ครับที่ผลิตออกมาแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบเรือนเท่านั้นผมถือว่าเยอะนะ
ร้อยห้าสิบเหรียญ อืม
ในระดับนี้นะผมถือว่าค่อนข้างเยอะนะหนึ่งร้อยห้าสิบเรือนแต่จะมีสักกี่คนเข้าไปครอบครองในความบางขนาดที่เป็นเบอร์หนึ่งของโลกณปัจจุบันซึ่งผมคิดว่าถ้าบางกว่านี้ก็เป็นนาฬิกาไม่ได้แล้วอ่ะ
อืม
มันจะมีไหมล่ะนี่เราพูดถึงนาฬิกาที่เป็น movement นะไม่พูดถึงนาฬิกาที่เป็นแบบดิจิตอลหรือเป็น
อืม อีโคไดฟ์
เอ่อ eco drive หรือโซล่าหรืออะไรนะนี่เราพูดถึงตัวที่ต้องมีเฟืองเยอะๆมีสปริงมีนู่นนี่นั่นนะ
อืม อืม
option ต่างๆนะพูดถึงแบบนี้ผมคิดว่ามันจะบางกว่านี้ได้เหรอวะ หนึ่ จุดเจ็ดห้า สมฐานะความเป็นเบอร์หนึ่งของโลกจริงๆนะครับ
แล้วก็เพิ่มสำรองพลังงานอีก สี่สิบห้า ชั่วโมง
โอ้เก็บพลังงานถือว่าแจ่มเลยอะนะครับน้ำหนัก
เก็บพลังงานเยอะเลย
สองจุดแปด กรัมนะฮะการปรับเข็มและการไขลานของรุ่นนี้ทำผ่านเม็ดมะยมสองตำแหน่ง
อืม อืมอืม
ซึ่งไม่ได้วางในตำแหน่งปกติครับคุณจะต้องพลิกฝาหลังขึ้นมาครับเพื่อเจอตัวเบ้าที่ลงไปเป็นเม็ดมะยมที่ทำจาก
อืม อืม อืมเป็น
sapphire crystal นะครับแล้วก็
sapphire
movement ทั้งหมดเนี่ยไม่ได้พัฒนาจากตัว อาร์ เอ็ม แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะตัวนี้เป็นโปรเจกต์ร่วมกับ Audemars Piguet ด้วยเบอร์หนึ่งเหมือนกัน
อืม
Audemars Piguet ก็เป็นหนึ่งใน top brand นะครับ
เหมือนเขาพัฒนาเครื่องร่วมกันนะ
ใช่พัฒนาร่วมกันมา สี่สิบ ล้านบาทไทยเมื่อออกสู่ท้องตลาดตอนนี้ก็ไม่รู้ไปครอบครองอยู่ที่มหาเศรษฐีท่านใดบ้าง
เอาแค่รู้มันอยู่ที่หนึ่งอะ
นะครับ ตัวเรือนเป็นทรง body tank
อืม
บางเฉียบที่สุดในรายการนี้ไม่ได้ให้รายละเอียดเรื่องของกระจกหรืออะไรมาเลยแต่บอกเรื่องของวัสดุบอกเรื่องของเอ่อลูกเล่นที่เม็ดมะยมแบบแฟลตของรุ่นสองรุ่นก่อนเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นแบบเบ้าแล้วก็ใช้ตัวเฟืองที่พัฒนาเพิ่มขึ้นไปอีกให้มันบางลงและยังคงเสถียรแต่ขิงมาเลยว่าหนึ่งรุ่นนี้บางสุดสองเก็บพลังงานนานสุดแพงสุดด้วยสิ่งที่เรารู้สึกทึ่งกับมันก็คือว่าพวกระบบกลไกที่มันเคลื่อนไหวอ่ะและยังต้องการความเสถียรอยู่อ่ะในขณะที่มันตัวบางมากๆขนาดนี้ปัจจัยกระทบมันง่ายมาก
อืม ใช่
การจะทำให้นาฬิการะดับชื่อชั้นแบรนด์พวกนี้นะมันเสถียรน่ะมันไม่ใช่แค่บางอย่างเดียวไง
อืม
มันบางและเสถียรน่ะไร้การรบกวนเดินตรงเดินนิ่งแข็งแกร่งเดินเสถียรบางที่สุดอย่างเงี้ยคือมันยิ่งแบบท้าทายในวงการนาฬิกาในการผลิตนาฬิกาไปเรื่อยๆคือมึงก็เป็นเบอร์หนึ่งนะแต่ทางด้านนาฬิกาจริงๆอ่ะก็ต้องยอมรับว่ามันมันคือที่สุดกลายเป็นข้อมูลที่ทำให้เราเอามาพูดในวันนี้นะครับนะ
แล้วก็มีอีกข้อหนึ่งผมสังเกตนาฬิกาบางขนาดเนี้ยกันน้ำสิบเมตรหมดเลย
ข้ออะไร อืมไม่สามารถที่จะกันน้ำได้ลึกอยู่แล้ว
อืม
option การใช้งานมันแตกมันแตกต่าง
อืม ด้วยราคาเนาะไม่มีใครเอาไปดำน้ำหรอก
เดี๋ยวต้องมารอดูครับในอนาคตว่าใครจะออกมาเอาชนะ Richard Mille ที่บางแค่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า มิลลิเมตรได้อีกนะครับอ่ะโอเคถ้าเกิดใครมีสิ่งไหนที่อยากจะให้ลงไปค้นแคะแกะข้อมูลนะครับหรือว่าตั้งคำถามว่าเฮ้ยในวงการนาฬิกาเนี่ยณปัจจุบันมีอะไรยังไงบ้างที่เป็นเชิงลึกนะครับคอมเมนต์มาบอกเราเยอะๆนะการคอมเมนต์เป็นการให้กำลังใจในการทำงานของผมมากๆนะครับผมนะอย่าลืมที่สำคัญที่สุดครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆดูด้วยนะฮะเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับเซียนClockครับบ๊ายบา
สวัสดีครับ
ย